สวัสดีค่ะ ตอนนี้วินนี่ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ แต่ไม่ได้บอกแม่เลยว่าจะกลับบ้าน วันนี้ก็แบบเซอร์ไพรส์เฮ้ยไม่กลับไม่กลับ
Over your head and tighten the strap around your waist.
Issued based on directive issued by the World Health Organization, the Ministry of Public Health and Civil Aviation Authority of Thailand to prevent and reduce.
มีใครอยู่แถวนี้ไหม มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม เดี๋ยวเย็นๆเนี้ย แวะมากินก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงแรมพลอยกับวินนี่ได้เด้อ อยู่แถวนี้แหละ คำไผ่แวะมาแถวตลาดลาตี หรือโรงแรมพลอยหรือสวนสุขภาพที่วิ่งอยู่ข้างหลังนะ มาหาวินนี่ที่โรงแรมพลอยได้เด้อ เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะอร่อยมากนะ เขาจะมีพริกอ่อนนะ พริกอ่อนย่าง พริกอ่อน แล้วก็มีกะปิ แล้วก็จะมีซอส ซอสพริก ซอสพริกสีแดงๆ เออ กินแล้วก็ขึ้นฮอดสมัยเด็กน้อยเนาะ อร่อย อร่อย แซ่บแซ่บอืมบ่มีอีหยังสิเว้าละ ไม่เหงานะ ฉันไม่เหงาหรอก ฉันไม่ ตอนนี้ก็เพิ่งถึงโรงแรมนะคะ คือโชคดีมากเลย คือวันนี้นะคะ วินนี่ก็ไม่ได้จอง ไม่ได้แบบไม่ได้จองล่วงหน้าใช่ไหม ก็ walk in เข้ามาเลย มาเช็คเช็คอิน ห้องเต็ม ฮะ วันนี้ห้องเต็มเหรอ ปกติไม่เคยเต็มนะ ว่างตลอดเลย เออ อีหยังว่า เกือบสิบ่ได้ห้องแล้วแม้ ก็เลยบอกว่า อืม ไม่รีบนะ รอได้นะ ช่วยเช็คห้องว่างให้หน่อยได้ไหมอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย เออแล้วที่โรงแรมเขาก็เช็คห้องให้ แล้วแบบโชคดีมาก ว่างหนึ่งห้องนะคะ พอดีเขาก็เพิ่งเอา แล้ววินนี่ก็เช็คอินเข้าเลย เออ อีหยังวะ ปกติมานะบ่เคยบ่เคยบ่ว่างแม้ว่างตลอด เออ เดือนหยังอะ มีแต่แบบพวกข้าราชการครูพี่สั่งนายเขามา เออ งานอีหยังวะ วินนี่ก็จะทุกครั้งที่กลับบ้านนะ ก็จะมาเอ่อนอนพักที่ โรงแรมพลอยพาเหรดนะคะ ก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง <laughs> ก็เป็นอันที่แบบ หลายๆคนจะแบบคุ้นเคยกับวินนี่มาก เพราะว่าทุกครั้งก็จะมานอนที่นี่ มานอนตลอดเลย เออ โอ้ยหิวข้าวอ่ะ สิกินยังไหมอ่ะ มีผู้ใดอยู่แถวนี้ไหม มารับฉันทีมารับฉันหน่อย ไปไหนกันว่าวันนี้จะไปไหนว่า แต่บรรยากาศดีนะ อึมครึมครึมครึมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูวิว ว้าว วิวห้องนะคะ เออ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องของวินนี่เอง นอนคนเดียว แต่เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะ คือหิวมากเลย วันนี้ตื่นเช้ามาก ตื่นตั้งแต่ตีห้า ถึงดอนเมืองก็ เอ่อ น่าจะหกโมงเช้า หกโมงครึ่ง เครื่องออกเจ็ดโมงยี่สิบ โอ้ เหนื่อย เมื่อยหลายไหม บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะ กลับบ้านแล้วนะ ตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะ บ๊ายบาย แต่เดี๋ยววินนี่จะสั่งข้าวที่โรงแรมมากินดีกว่า คือขี้เกียจออกไปข้างนอกแล้วอะ อืม เดี๋ยวมาดูว่าเมนูที่นี่มีอะไรบ้าง มีแซลมอนแซ่บ ปลาคังลวก ยำตะไคร้พลอย ลาบหมูทอด ไม่อยากกินอ่ะ กินอย่างวะ แต่ อยากจะกินข้าวอ่ะ หิวข้าว กินข้าวผัดกุ้งดีกว่า ข้าวผัดกุ้งแล้วก็ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้งแล้วก็ เฮ้ย คิดสื่อมันบอกออกไหม ข้าวผัดกุ้งแล้วก็ กุ้งแช่ กุ้งแช่ ค่ะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ เอาเป็นข้าวผัดกุ้งจานเล็กนะคะ แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ค่ะ รับแค่นี้ค่ะ หกหนึ่งหกค่ะ อ่าไม่ค่ะ ค่ะ หิว สั่งข้าวกินที่โรงแรมก็ได้ ชีวิตดีๆ มีชีวิตแบบ slow life เมื่อไหร่จะรวยวะเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะรีบนอนนะ จะรีบฝันถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ตื่นมารวยเก้าสิบล้านเลย ตอนนี้ข้าวผัดกุ้งของวินนี่ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมี ว้าว มีอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อหย่างวะ กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ กินข้าวแล้วนะ แล้วก็จะมีพริกน้ำปลาค่ะ พริกน้ำปลาค่ะ อืม อร่อย คำใหญ่มาก อืม อร่อย เนาะ อันนี้จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะ อืม อร่อยอร่อย อุ้ย แต่เดี๋ยววินนี่กินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ หืม แซ่บมาก อามาละด้วย อืม อืม แซ่บอ่ะ หยุดไม่ได้แล้ว อืม ดูปากของวินนี่นะคะ อร่อย อร่อย แซ่บอ่ะ ปกติไม่กินนะ แล้วแบบดูเห็นคนเขากินเยอะมากอ่ะ ก็อยากจะกินด้วยนะ เลยอยากจะลองกิน ตอนกินใหม่ๆอ่ะก็คือไม่ชอบนะ แล้วกิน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 ไปก็แบบ เออ อร่อย ติด อืม หางกุ้งไม่กิน อืม อร่อย แซ่บหลาย โอ้ยไม่ได้แซ่บหลายนะ แซ่บคนเดียว กินคนเดียว กินผักด้วยนะ อืม กุ้งใหญ่มาก อืม
All I have for you is a word. Tenet. Use it carefully.